เที่ยวที่หกครับ
เอาเที่ยวที่หกครับพี่น้องก็จะเป็นการพบกันระหว่างครับ เรือในลำน้ำสีแดง
พรลวงพ่อเพียร
พรลวงพ่อเพียร
เอาละครับพรเจอพรอีกแล้วครับคู่นี้
โอ้ยพรอีกแล้วเจอกับทีมล่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของพรพระวิเศษ มาดูซิว่าพรหลวงกับพรพระครับ ลำไหน จะเก็บใช้ได้ครับพี่น้อง
ใช่สำหรับเรือคู่นี้ ครับถามว่าพรลวงพ่อเพียรมาจากไหน ครับพรลวงพ่อเพียรแต่ก่อนก็เป็นเรือนางสาวจันเพ็ญ ของพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ แต่ว่าปีนี้ ในนามของพรลวงพ่อเพียรก็ได้นำเรือนางสาวจันเพ็ญหรือว่าไปบูชามานะครับถ้าจะบอกว่าไปซื้อมา ก็ชักอะไรอยู่ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อหลวงพ่อก็คือไปบูชากับโยมมานะครับ ก็มาเป็นเรืออยู่ฝั่งไทยในนามของพรลวงพ่อเพียรจากอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารครับ สำหรับพรพระวิเศษนั้นก็ เป็นเรือจาก พรพระวิเศษนะครับเป็นเรือจากบ้านนาพานนะครับสปป.ลาวของเราเช่นกันครับออก มาแล้
ดูสิว่าเที่ยวที่หกตามตารางการแข่งขันครับล่องน้ำสีแดงในนามว่าพรเอ๋ยพรลวงพ่อเพียรเจอกับพรพระวิเศษดูสิว่าพรไหนพรไหนพรไหนจะดีกว่ากันในเมื่อตอนนี้บอกเลยว่าหลวงพ่อหลวงพ่อเจอพระพระเจอหลวงพ่อแต่ว่าไม่แน่ไม่นอนทั้งคู่จะไม่มีแต้มทั้งคู่จะไม่มีคะแนนใส่กันมาเต็มที่บี้กันมาเต็มร้อยเอาแล้วครับน้ำเงินเจอแดงแดงเจอน้ำเงินล่องน้ำแดงเสื้อน้ำเงินส่วนล่องน้ำเงินเสื้อสีแดงในนามว่าพรพระวิเศษไม่ยอมพระวิเศษไม่ยอมเลยเว้ยไม่ยอมต้องหามใจพ่อเพียรพ่อเพียรว่าไงเมื่อตอนนี้พระวิเศษไปแรกแซงมาพ่อเพียรจะยอมไม่ยอมพ่อเพียรว่าอย่างไงตอนนี้พระวิเศษเอาละเว้ย
ว
เอาละเว้ยเที่ยวนี้ก็ถือว่าเรือทั้งสองลำนั้นต่างฝ่ายต่างไม่มีคะแนนก็ถือว่าพ่ายมาทั้งสองลำมาดูซะว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้เราจะต้องบรรจุฝีพายเต็มอัตรากำลังศึกวันนี้จะมาสู้มาสู้กันว่าฝีเรือลำไหนจะทำใช้ไม่ได้ว่าตอนนี้ผ่านใต้สะพานมาแล้วผ่านใต้สะพานแล้วดูตามสายตาเป็นทางล่องน้ำน้ำเงินในนามของพรพระวิเศษพรพระวิเศษหลังอยู่นิดๆผ่านสะพานไปแล้วทีมไหนจะเอาก่อนกัน
ระยะทางมันไกลระบบหายใจใครจะดีกว่ากันไม่แน่ไม่นอนครับเสื้อสีน้ำเงินสวยๆกราบชมพูในนามว่าพรเอ๋ยพรลวงพ่อเพียรพรลวงพ่อเพียรมาในนามสี่สิบฝีพายตัวเรือสิบสองฝีพายไม่ต้องพูดถึงสุดยอดเลยเว้ยเอาแล้วไม่แน่แล้วเว้ยไม่แน่เลยเว้ยพ่อเพียรบี้มาแล้วพ่อเพียรบี้มาแล้วตกที่นั่งระบาดพรพระวิเศษว่าอย่างไรพรพระวิเศษว่าไงจะผ่านรุ่นกลางดูสิว่าพรพระวิเศษจะทำได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ก็ต้องวัดใจครับพรพระวิเศษพรพระวิเศษในนามในนามในนามของพรพระวิเศษระเบิดไม่ไผ่บอกว่าเฮ้ยพรลวงพ่อเพียรพรลวงพ่อเพียรจะแสงอาจจะแสงอาจจะแสงอาจจะแสงจะหนี
้
อาจจะหนีพรพระวิเศษไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้ขยี้ขี้แตกขี้ตัน
เอาละครับไล่บี้แบบนี้ขี้แตกขี้แตนนั่นก็คือพรพ่อเพียรพรลวงพ่อเพียรบอกไล่บี้มาไล่บี้มาบอกว่าทั้งสองลำยังอกกล้ายังอกหักยังอกหักละคุดทั้งสองลำยังไม่ได้แต้มยังไม่มีแต้มแต่มาปาดชดาท้าทนดานั่นก็คือพรพระวิเศษพรพระวิเศษจะมีพรไหนจะมีพรไหนหรือว่าวิเศษกว่าในเมื่อพรหลวงพ่อเพียรไล่บี้ขี่คอไล่บี้ขี่คอบอกว่าหนีมาหนีมาประมาณหนึ่งขนเรือหนึ่งขนเรือนั่นก็คือพรหลวงพ่อเพียรพรหลวงพ่อเพียรไล่หนีไล่บี้มาวิเศษพ่อเพียรวิเศษ
พ่อเพียร
วิเศษ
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 พ่อเพียร
แล้วก็
เข้าเส้นชัย
สุดยอดครับ
ใครเล่า เออ <laughs> โอ้ยเราเราดูเราดูเชฟ เชฟ บะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นครับอ่ะตัดสินไป
ครับ คณะผู้ทรงเกียรติครับเที่ยวนี้ครับตัดสินให้เรือในร่องน้ำสี
สีอะไร
น้ำเงินครับพรพระวิเศษเป็นผู้ชนะครับพี่น้อง
โอ้โห ครับก็ขอบคุณมากๆครับทีมงาน พรพระวิเศษนะครับจากบ้านนาพานสปปลาว ครับที่ได้สร้างความสนุกสนานกับเรือพรลวงพ่อเพียรจากดอนตาลมุกดาหาร